ขอถามอาจจะนอกเรื่องนี้หนึ่งเรื่องการเมืองใหญ่ครับเรื่องกระแสะข่าวเรื่องของการยุบสภารอ,รอบนี้ที่อาจจะไม่ผ่านงบประมาณ69เกอะไรเงี้ยครับพักประชาชนเห็นกระแสะข่าวนี้แล้วเป็นยังไงบ้างเตรียมตัวยังไงบ้างครับครับก็จริงๆเป็นหน้าที่นะครับของทางนายกรัฐมนตรีโดยตรงนะครับแล้วก็พักเพื่อไทยที่เป็นพักแกนนํารัฐบาลนะครับที่จะต้องควบคุมเสียงของพักร่วมได้ แน่นอนที่สุดถ้าพรบรงบประมาณนะครับไม่ผ่านสภาเนื่องจากว่าเป็นกฎหมายที่สําคัญนะครับแล้วก็เป็นกฎหมายที่ครอมอรเป็นคนเสนอเนี่ยตามธรรมเนียมถ้าไม่ผ่านสภาจริงๆก็อาจจะต้องมีการยุบสภาขึ้นมานะครับซึ่งในส่วนของภาคประชาชนเองเราก็มีความพร้อมนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมาจริงๆก็พร้อมในทุกๆนาทีนะครับที่จะต้องลงสนามเลือกตั้งใหญ่ครับหมายถึงพร้อมที่จะหาเสียงเลือกตั้งใหม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับถ้ามีเหตุ เกิดแบบนั้นเกิดขึ้นจริงนะครับพอรบองว่าประมาณไม่ผ่าสภาจริงๆเนี่ยและมีการยุสบสภาจริงๆเนี่ยเราก็พร้อมที่จะลงสนามเลือกตั้งครับค่ะอันนี้ขอถามเรื่องการเมืองใหญ่เหมือนกันนะคะและที่เนี้ยค่ะหากรัฐบาลนะคะในพัรคร่วมด้วยกันเองมีปัญหาและก็อาจจะมาขอความร่วมมือจากรรคประชาชนอย่างนี้มีสิทธิ ตัดสินใจที่จะร่วมรัฐคอรมงไหมคะคือเรื่องนี้ก็ตอบไปหลายครั้งนะครับก็อาจจะยืนยันด้วยความชัดเจนอีกหนึ่งครั้งว่าในสภาชุดนี้นะครับพรรคประชาชนไม่มีทางเข้าร่วมรัฐบาลแน่นอนนะครับก็ขอทําหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างตรงไปตรงมาแบบนี้ครับ บนหน้าจอก็คือมีอยู่ทั้งหมด7แห่งด้วยกันนะครับซึ่งผมอาจจะยังไม่ได้ลงรายละเอียดในส่วนนี้นะครับถ้ามีข้อสงสัยประการใดเดี๋ยวค่อยตอบคําถามเพิ่มเติมนะครับซึ่งก่อนอื่นนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับทางทีมงานผู้สมัครทุกคนนะครับรวมถึงประชาชนที่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะในสานามเทศบาลครั้งนี้นะครับก็ในส่วนของเทศบาลนครที่เชียงใหม่นะครับหรือว่าที่นครปฐมเองก็ตามแต่เนี่ยก็ทีมงานก็ทํางานหาเสียงกันอย่างเต็มที่นะครับนครปฐมเองเนี่ยก มีความห่างของคะแนนเนี่ยเป็นหลักร้อยนะไม่ถึงหลักพันคะแนนนะเพราะเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าทุกคนได้ช่วยกันรลรงหาเสียงกันอย่างแข่งขันอย่างเต็มที่แล้ว รเราก็ยังมีอีกหลายๆนโยบายนะครับจากในส่วนของเทศบาลเมืองหรือเทศบาลตำบลที่ตอนนี้ผลค่อนข้างชัดเจนนะว่าพรคประชาชน,นสามารถชนะการเลือกตั้งในเก้าอี้ของนายกได้เราก็พร้อมที่จะเอานโยบายหลายๆอย่างนะที่ได้ดําเนิน,ก,นการมาที่อบอจลำพูนนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแพลตฟอร์มดิจิตอลที่ทําให้ประชาชนสามารถเข้าถึงได้นะร,รวมถึงนโยบายอีกหลายๆเรื่องนะไปดําเนินการในส่วนของเทศบาลอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันกน,นะครับก็ในส่วนของ การอัปเดตผลการเลือกตั้งณตอนนี้นะครับเนื่องจากผลยังไม่เป็นทางการผมขอสรุปสั้นๆเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอเปิดโอกาสให้ทางสื่อมวลชนได้ตั้งคําถามครับครับปกติที่คาดการไว้ครับรรคประชาชนอาจจะได้เขตในเมืองอย่างเทศบาลนครหรือเทศบาลเมืองมากกว่าแต่รอบนี้ครับมีเทศบาลตำบลถึง7ที่อะไรเป็นปัจจัยที่ทําให้ชนะครับ คิดว่าในปัจจัยที่ทําให้แพ้ชนะแต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกันนะครับแล้วก็อย่างที่ได้นําเรียนอย่างกรณีของนคปรปฐมเองเนี่ยเราก็พบว่าผลคะแนนห่างกันเพียงแค่หลักร้อยนะครับจากผลปัจจุบันที่ได้รับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าสิ่งที่พวกเราจะต้องทําต่อก็คือการรณรงคงอย่างแข่งขันนะครับแล้วก็การแสดงผลงานออกมานะครับให้ประชาชนได้เห็นอย่างเต็มที่นะผมเชื่อว่าสนามที่เราชนะนะครับตอนนี้ที่แน่ใจแล้วเนี่ยเทศบาลเมืองสามแห่งเทศบาลตำบลเจ็ดแห่งเนี่ย รเราก็จะสามารถมีเวทีให้พวกเราได้ผลักดันนโยบายให้เกิดขึ้นจริงได้ครับผลในครั้งนี้คุณเทงพอใจไหมครับสําหรับผลการเลือกตั้งภาพรวมครับจริงๆก็ค่อนข้างพอใจนะครับแล้วก็หลายๆเวทีที่หลายๆสนามนะครับที่เราชนะมาก็เป็นสิ่งที่เราต้องทํางานต่ออย่างหนักอย่างเต็มที่นะครับก็พร้อมที่จะเดินหน้าแล้วก็ทํางานรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มอบให้ความไว้วางใจให้กับพวกเรามาครับ โมเดลที่เะาไปใช้ในเทศาบาลของแต่ละที่เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันยังไงบ้างเพราะในแต่ละพื้นที่มันก็ไม่เหมือนกันนครับผมคิดว่าในเรื่องของการที่เป็นโตัวแทนประชาชนนะครับแล้วก็ทํางานในพื้นที่อย่างจริงจังนะครับเราพร้อมที่จะมีทีมส่วนกลางทีมนโยบายของท้องถิ่นที่ลงไปทํางานในพื้นที่จริงนะครับพร้อมกับประสบการณ์ที่เราได้สะสมมานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ําประปาสะอาดนโยบายขนส่งสาธารณะนะในเรื่องของนโยบายด้านการศึกษาระบบสาธารณสุขนะครับก็พร้อมที่จะผลักดันต่อนะครับในทุก ทุกพื้นที่นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าสามารถผลักดันได้อย่างแน่นอนนะความสําเร็จที่เกิดขึ้นที่อ,อปจลำพูนไปทำที่อื่นได้แน่นอนเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริบทพื้นที่มากนักก็คือการเอาเรื่องของเทคโนโลยีดิจิตอลนะครับไปทํากับท้องถิ่นในสนามเทศบาล พื้นที่เป้าหมายอีกพื้นที่หนึ่งที่พักลงไปหาเสียงบ่อยอย่างเชียงใหม่ครับอะไรที่เป็นปัจจัยที่ทําให้อาจจะไม่อาจจะไม่ชนะในรอบนี้ครับครับก็คงมีองค์ประกอบหลายๆปัจจัยด้วยกันนะครับแต่ว่าถ้าจะให้ผมตอบในตอนนี้เนื่องจากผลออกยังไม่ออกมาอย่างเป็นทางการเราอาจจะวิเคราะห์อะไรไม่ได้มากเนี่ยก็อาจจะต้องอยู่ที่ตัวของพวกเราที่จะต้องรุนแรงอย่างแข่งขันมากยิ่งขึ้นด้วยอันนั้นก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งผมก็เชื่อว่าสิ่งที่คะแนนเสียงที่พ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่มอบให้นะ กนเสี่งที่เติบโตขึ้นอย่างเป็นลําดับนะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมก็คิดว่าเราเองก็ทําทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้วก็เป็นกําลังใจให้กับทีมงานนะครับที่หาเสียง,ยงเต็มที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมา,าครับเขตเทศบาลที่ไม่ชนะ หาทิ้งห่างกันไม่มากนะครับจะมีการขอยื่นนับคะแนนใหม่ไหมครับถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันผิดปกติครับตรงนั้นเดี๋ยวต้องรอฟังนะครับสถานการณ์อัปเดตจากทางทีมในพื้นที่ก่อนนะครับว่าถ้ามีเหตุผิดปกติจริงนะครับมีมูลเหตุที่เชื่อได้ว่าทําให้การเลือกตั้งหรือการนับคะแนนเนี่ยอาจจะไม่ได้โปร่งใสตรงไปตรงมาเราก็ต้องใช้สิทธิ์ของเราเต็มที่นะครับแต่ว่าณตอนนี้เองเนี่ยก็อาจจะยังการนับคะแนนอาจจะยังไม่เสร็จทุกพื้นที่นับรวมถึงข้อมูลจากใน ของพื้นที่เองเนี่ยก็ยังยังไม่ได้ส่งเข้ามาแต่เพราะนั้นเดี๋ยวรอความชัดเจนเพิ่มอีกนิดนึงนะอีกสักวันถึง2วันเนี่ยผมคิดว่าน่าจะให้ความชัดเจนได้นะครับค่ามีขอสอบถามนะคะว่ามีพื้นที่ไหนที่คาดหวังเป็นพิเศษบ้างไหมคะ ก็ต้องตอบเหมือนทุกๆครั้งนะครับจริงๆผมเองรวมถึงทางคุณสรายุทธเองเนี่ยทุกๆสนามที่เราส่งนะครับเราก็มีความหวังนะครับที่เราอยากจะชนะการเลือกตั้งนะครับแล้วเราก็เชื่อว่าการรณรงค์อย่างแข่งขันการนําเสนอนโยบายการส่งผู้สมัครที่ดีที่สุดนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคือปัจจัยที่จะนํามาสู่ชัยชนะของการเลือกตั้งได้นะครับส่วนผลการเลือกตั้งที่ออกมานะครับสนามไหนแพ้หรือชนะเนี่ยออพวกเราเองคงไม่สามารถที่จะไปตอบได้ว่าเป็นเพราะปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งสุดท้ายก็อยู่ที่การตัดสิน ตัดสินใจของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งในวันนี้ครับหล,หลายพื้นที่เนี่ยหลายพื้นที่นะครับ่หลายพื้นที่อะครับ,รบมีบ้านใหญ่ชนะเข้าไปในหลายพื้นที่ถึงแม้ผลมันอาจจะคะแนนมันจะไม่ได้ทิ้งห่างมากที่ได้จับตาอย่างเช่นธันญบุรีหรืออะไรเงี้ยครับมันสะท้อนอะไรครับเท่งเรื่องนี้ครับ ครับก็สุดท้ายผลเลือกตั้งที่ออกมาสะท้อนเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผมเองก็คงไม่ได้จะไปบอกว่าเสียงที่ออกมาเป็นองค์ประกอบใดประกอบหนึ่งนะครับหรือว่าปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งที่ทําให้เราแพ้หรือชนะการเลือกตั้งนะครับสุดท้ายอย่างที่ผมกับคุณสร,รยาอยู่ได้สื่อสารมาโดยตลอดนะว่าสิ่งที่จะสะท้อนออกมาเป็นเสียงของประชาชนเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่ทั้งนโยบายที่เรานําเสนอนะครับตัวผู้สมัครของเราเองนะร,รวมถึงอ,อ,องค์ประกอบคู่แข่งด้วย หลายๆเรื่องหลายๆอย่างเนี่ยก็ส่งผลสะท้อนต่อผลคะแนนที่ออกมาครับรวมถึงตัวระบบเลือกตั้งนะครับที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องที่ทําให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันได้ได้อย่างสะดวกที่สุดด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่พรรคการเมืองทุกพรรคก็ต้องเล่้งปรับปรุงทุกๆองค์ประกอบนะครับทำยังไงให้ประชาชนเนี่ยออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้ได้อย่างสะดวกที่สุดครับขอถามอาจจะนอกเรื่องนี้หนึ่งเรื่องการเมืองใหญ่ครับเรื่องกระแสข่าวเรื่องของการยุบสภารอบนี้ ที่อาจจะไม่ผ่านงบประมาณ69อะไรเงี้ยครับพักประชาชนเห็นกระแสข่าวนี้แล้วเป็นยังไงบ้างเตรียมตัวยังไงบ้างครับครับ ก็จริงๆเป็นหน้าที่นะครับของทางนายกรัฐมนตรีโดยตรงนะครับแล้วก็พรรคเพื่อไทยที่เป็นพรรคแกนนํารัฐบาลนะครับที่จะต ok ้องควบคุมเสียงของพรรคร่วมได้แน่นอนที่สุดาพรบงบประมาณนะครับไม่ผ่านสภาเนื่องจากว่าเป็นกฎหมายที่สําคัญนะครับแล้วก็เป็นกฎหมายที่คอรมอเป็นคนเสนอเนี่ยตามธรรมเนียมถ้าไม่ผ่านสภาจริงๆก็อาจจะต้องมีการยุบสภาขึ้นมานะครับซึ่งในส่วนของพรรคประชาชนเองเราก็มีความพร้อมแล้วถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมาจริงๆก็พร้อมในทุกๆนาทีนะครับที่จะต้องลงสนามเลือกตั้งใหญ่ หมายถึงพร้อมที่จะหาเสียงเลือกตั้งใหม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับถ้ามีเหตุเกิดแบบนั้นเกิดขึ้นจริงนะครับพอรองว่าประมาณไม่ผ่านสภาจริงๆเนี่ยแล้วมีการยุสบสภาจริงๆเนี่ยเราก็พร้อมที่จะลงสนับเลือกตั้งครับค่ะอันนี้ขอถามเรื่องการเมืองใหญ่เหมือนกันนะคะและทีนี้ค่ะหากรัฐบานะคะในพักร่วมด้วยกันเองมีปัญหาและก็อาจจะมาขอความร่วมมือจากผร้ประชาชนอย่างนี้มีสิทธิ์ตัดสินใจที่จะร่วมคอ,อรมองไหมคะ คือเรื่องนี้ก็ตอบไปหลายครั้งนะครับก็อาจจะยืนยันด้วยความชัดเจนอีกหนึ่งครั้งว่าในสภาชุดนี้นะครับพรรคประชาชนไม่มีทางเข้าร่วมรัฐบาลแน่นอนนะครับก็ขอทําหน้าที่ไยค้านอย่างตรงไปตรงมาแบบนี้ครับขอบคุณครับได้ครับสำหรับการแถลงข่าววันนี้ขอบคุณทุกท่านและมีจุดเด่นกว่านั่นคือไม่เคยคุยโตโอ้โหทำงาน,นก็ไม่ชอบเปนะ่าหน้า ပရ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 ဘောင်းမတကာတာတောင်းဘောင်းမတကာ